เขาจะเฝ้าสองวิธีนี้ เพราะฉะนั้นก็จุดสองไปเลย
อืม ไปเอา
เอาเลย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 เราเซตอยู่เราเซตอยู่
เอาเลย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 
เอาเอามานะเอามานะถ่วงเวลาให้ก่อนค่อยๆต่อยค่อยๆต่อยถ่วงเวลาให้ก่อน
ถ่วงให้อยู่ถ่วงให้อยู่
มืดอยู่มืดอยู่
อืม
เอามืดเอามืด
มืดมืดมืด
อันนี้บอดไม่ได้บื้ออย่างเดียวบอด เขาเดินออกไปแล้วเขาเดินออกไปแล้วเขาเดินไปนู่นแล้วเขาเดินไปนู่นแล้วเขาไม่เฝ้าแล้วเขาไม่เฝ้าแล้ว
โอเค
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
เกิดข้างล่างอะ
หาย
เกิดข้างบน
ล่างเหมือนกัน
ชั้นบน จะลากไปแย่แล้วไม่เกิดข้างบนเลย
เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าตอนแรกอะคิวเราเราจะแกเห็นนะเออนินนินเห็นตอนที่นินวิ่งออกมาแล้วพี่สาด
ยังไม่มียังไม่มี
ไม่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 เห็นพี่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
น้ำมนต์สองทีป่ะ
ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้นอ่ะมันวิ่งหนีตายอย่างเดียวเลย
เออไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นตัดบทรีบตัดบท
ผีพายผีพายผีพาย้
ได ได้ได้นินเปิด
ไม่
ผีพายนะผีพายฟัง
ศึกกับพี่
พี่ไป
ไอ้นินเปิดศึกกับพี่แล้ว
ไม่ไม่เล่นเขาไม่เล่น
ผีพายตรงกลาง
ไม่เล่นครับไม่เล่นไม่เล่น
กลางบนเหรอ
ไม่เล่นไม่เล่น
กลางบนกลางบนกำลังลงมากลางล่าง
รีบเซตก่อนรีบเซตก่อนผีพายนิ่มนิ่ม
เฮ้ยพี่เฟรมยังไม่เจอหน้าแล้วเลยบอกเขานิ่มแล้ว
มาผี
เออมึงยังไม่เคยเจอหน้าเขาเลยเฟรม
เหรอพี่
ไม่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 ใช่เขากู
เอาเหรออ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคอ๋อ
กูนิ่ม กูเนี่ยนิ่ม กูเนี่ยต้องรีบเซตกู
อ๋ออ๋อ
โอเคไว้ใจได้
เนี่ยนิ่ม
อ๋อ
พี่พูดอย่างนี้ผมก็สบายใจแล้ว
ละไล่ละไล่กูละด้วยละไล่กูละด้วย ไปก่อนแล้ว
Five minutes later.
อ้าวไอ้เจ้าของช่องนี่แหละบอกมาสามว่า
โอ้โอ้โอ้ ไม่ไม่ไม่ไอไอคนที่มาแบบสนับสนุนความคิดทฤษฎีสมคบคิดของคิดว่ามันเป็นหมัดสามอ่ะเจนออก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 
ก็ ก็เออต่อตามไปไงก็เออตามตามไปไง
ออกแล้ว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  ไม่เห็นตามเลย
คนดูแต่พี่แต่พี่น้ำมนต์หายจริงนะน้ำมนต์สามพี่สาดได้สองทีหายวะ
ไม่บอดว่ะ
ไปมันมีพิธีอยู่ล่างอ่ะมันซ้อนกันอ่ะ
เป็นแค่น้ำมนต์เปล่าวะ
คือ โดนโซนได้นะ มันมีพิธีบนพิธีล่างอ่ะรอ
ผีอยู่นี่
เอาไงดีอะ
ผีอยู่เนี่ย ทำอะไรก็ทำผีอยู่เนี่ย มันทุบตู้หนีแล้วเนี่ย
เราไปสวดบุหรี่บนให้ก่อน
เฮ้ยไม่เจอกล่องพิธีเลยให้ตายเหอะเหลือ
กล่องพิธีอยู่นี่
นี่ไงใครวิ่งเลยไปวะนี่อยู่เนี้ย
เชื่อวะ
<coughs> เฟดเฟดเฟดกูเจ็บคอแล้วเนี่ยฟังกูด้วยเฟด
ได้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 
ออกเฟสยังอ่ะ
ก็อยู่ตรงนี้
ออกออกแล้วออกแล้วออกแล้วอยู่ล่างกลาง
อยู่กับผมอ่ะเอากด E เข้าตู้ไปดิว่า อยู่กับมา
เรียกลิฟต์ลงไปข้างล่างดิเรียกลิฟต์ลงเดี๋ยวเราเรียกให้เดี๋ยวเราเรียกให้
ให้เขาเขาเดินออกไปเขาเขารอจะปาผมอยู่ ใช่ต้องใช่แน่ๆอยู่นี่ไอ้หนุ่ม
ได้ตะปูว่ะ
เออว่ะ
แล้วสวดบุหรี่บนให้ก่อนนะ
เขาอยู่ผมตรงกลางเดี๋ยวผมพาไปเยี่ยมเฮ้ยเขากลับมาแล้วเขาอยู่นี่
อ้าวมันไม่ไปว่ะ
กลับมาแล้ว อยู่นี่
เจ็บคอว่ะเฟดเฟดเฟด
เฟสเฟสเฟส
เป็ดขึ้นไปบันไดบันไดไป
ข้างล่างมีตะปูสองอันเลยนะข้างล่างตะปูสองอันเลยหยิบไปด้วย
เขาจะบอดเขาจะบอดเขาจะบอด
หนูเอามาเสิร์ฟพี่ทีลูก แม่งเอ
อยู่กับเราอยู่กับ้เราอยู่กับเราอยู่กับเรา
ย
ไปเลยไม่เอาแล้วเปลี่ยนเลย
ไปแล้วโอเค
เปลี่ยนมากับใครปะ
เฮ้ย
รออยู่รออยู่โอเคได้เสร็จพิธีแล้ว
เดิน เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อยู่แถวเนี้ย ไปไหนเราไม่รู้
อยู่บนแน่เลยโอเคอยู่บนดีบน
เออไปข้างบนเนี่ยไปข้างบนเนี่ย
เราบล็อกให้คิว
มันมันอยู่บุหรี่บน
โอเค
บล็อกจากข้างบนอะ
อยู่อยู่บุรีบนอยู่อยู่บุรีบนอยู่
เดี๋ยวเอาตะปูมาปากตะปูมาปาก เสร็จนี่ขอไปหาน้ำกินกันนะไม่ไหวแล้วเฟดวะ
อืมอืมอืม
ฉันไม่ไหวแล้วฉันเจ็บคอเหลือเกินแม่จ๋า
เขาก็ยังอยู่บุรีบนนะ
เป็นไง พอเกมนั้นเกมเดียวเลยใช่ไหม
เออเพราะเกมนั้นเกมเดียวเลย
เออ กลัวไม่ได้คลิปไง
<laughs>
วุ่นวายชิบหาย
เขาจะยืนเฝ้าแท่นบุหรี่บนเลยอะ
ใช่ใช่ใช่เขาจะเอาสองวิธีนั้นนะเดี๋ยวเรา
ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขา ปล่อยเขาไปก่อน
โอเคครับไปเขา
ก็
โดนเฉย
เดี๋ยวเราก็จุด
สองวิธีนวดสองวิธีนวด
เซตสี่เซตสี่ไหม
เออสองวิธีนวดเหมือนเดิม
เออสองวิธีนวด
อ่าล่อมาแล้วมากลางใครก็ได้สวดบุหรี่บนที
โอ้ยเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเองคันหัวแป๊บนึง
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
คันหัวอ้าว นี่ไงกลับมาแล้วเนี่ย
คอมโบกันว่ะเราต้องแบบใช้ไม้ตีแล้วก็ยืนรอนับจังหวะกันแล้วว่ะ กี่วินะเอสสาม
ประมาณสี่
นับสี่ไวไหม
เฟดเฟดเฟด เฟดไปไหนไม่รู้ยังเฟดอยู่นี่เฟดอยู่นี่ ปั่นเลยปั่นเลย ลงไปข้างล่างว่ะเอ้ยยังอยู่นี่ <laughs> นางอยู่นี่อ่ะ
ยาวเลยปะ
ยาวยาวยาวอยู่นี่ยาวเลย
แล้วหนูหากล่องหนึ่งข้างล่าง
เขาจะเฝ้าสองวิธีนี้เพราะฉะนั้นก็จุดสองไปเลย
อืม
แล้วก็ค่อยนวดเอา
ใจมีใช่ไหม
นวดหลังปะจ๊ะ นวดหลังปะจ๊ะน้องสาว น้องสาวมาคุยกับพี่ก่อนสิจ๊ะ
อ่ากล่องพิธีอันนึงอยู่ไหนอ่ะมีใครเห็นปะ
เอสเอสเดี๋ยวค่อยๆจุดค่อยๆจุดค่อยๆรอก่อนอันเนี้ยเวลามันเหลือรอรอรอให้เวลามันไปตั้งสามทีแล้วค่อยจุด
น้องสาว น้องสาวคุยกับพี่ก่อนสิจ๊ะ
หาของก่อน
หากล่องพิธีอันนึงหาไม่เจออ่ะมีใครเห็นปะ
อืมไม่เห็นเลย
ห้องซ่อเปิดไปแล้วแล้วน่าจะอยู่ตรงห้องระหว่างห้องเยี่ยวอะเอส
น้องสาวคุยกับพี่ก่อน ทำไมน้องสาวไม่คุยกัน
ข้างห้องเยี่ยวน่าจะมี ประคำสามว่ะเอาเลยไหมอะ
จุดจุดสองอ่ะแล้วก็ไปต่อยเรา
จุดสองก่อนจุดสองก่อนมันยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
เล่นพร้อมกันนะพี่
เออเออ Okay.
หาของหาของก่อน ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ออกคิวเพชันออกคิวเพชันอ้าวตกใจเลยไม่เคย
<laughs>
ไม่เคย
ตัวเบลเลอร์บอกตกใจ
วัคซีนาวอนวัคซีนาวอน
นี่ไงนี่ไงกล่องนี่ไง
โอเค
เดี๋ยวพี่เซตเองเอส
ได้เดี๋ยวไปรอฟาดให้
กดผิดกดผิดมาร์คผีอะกดผิดนะ มันอยู่ใกล้ๆตัวจีน่ะ
ข้างล่างใช่ไหมเอทียังไม่ได้เซตอ่ะ
ใช่ข้างล่าง
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวตอนที่เดี๋ยวตอนที่เราจะเซตอะทุกคนก็ลุมตีมันอะมันจะได้ไม่เสียแผล
เสียงอยู่นี่
อ่ะหมัดหนึ่ง
เราจะเซต
มีหมัดหนึ่ง
เราจะเซต
เฟดรออยู่ใช่ไหม
อ๋อกระตุก
มันเฟดรออยู่
มันเฟดรอข้างบนแหละมันไปไหนมันไม่ไปไหนหรอก
รอเฟดรอ
เนี่ยอยู่แถวเนี้ย
เออมันอยู่มุมเว้ยมันอยู่ตรงหัวมุมเว้ย
โอเคเดี๋ยวเราจะ พร้อมยังพร้อมยังเรากำลังเข้าพิธี
ผมรออยู่พี่
เอสพร้อมป่ะคิวพร้อมป่ะ
พร้อมพร้อมเฮ้ยติดสายสิญจน์ติดสายสิญจน์
เอานะเอานะอ้าวโอเค
กดโล่แล้วกดโล่แล้ว
ไอ้เรา
เอาเลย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 เซตอยู่เราเซตอยู่
เอาเลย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 
เอาเอามานะเอามานะถ่วงเวลาให้ก่อนค่อยๆต่อยค่อยๆต่อยถ่วงเวลาให้ก่อน
ถ่วงให้อยู่ถ่วงให้อยู่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่าให้มันมาตีเฟรมนะ
เฟดเฟด
อ่ะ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 
เออให้อยู่ให้อยู่ในรูนั่นแหละ
อ่า
มันเขาอยู่ในมุมของเขา
เขาอยู่ในมุมนั้น
เออให้เขาอยู่ใน
อะ
โอเคเรียบร้อยเสร็จ
มุมนั่นแหละ
อยู่ในมุมมืดๆของ
เฮ้ยอันติอันติ
อติอติปักแล้วปักแล้วสดเลยข้างล่างสดเลยข้างล่างสด
เธอ
สวด
เลยค่ะ
สวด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 ยาวสวดยาว
สวดสวด
อยู่ตรงนั้นอยู่ในมุมของเธอไม่โดนว่ะ
โอ้ย ไปเข้าตู้นี้แล้ว
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะเอากลับไปแล้วกลับไปแล้วเฟรมระวังเฟรมระวัง ยาอยู่ชั้นบนนะ
คาเฟ่คาเฟ่
ให้เขาออกเฟสก่อน
เก็บรอเขาอยู่
เอาน้ำมนต์ไปสาดดิเอาน้ำมนต์ไปสาดดิ
โอเคเรียบร้อยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
โอเล่
อ่ะเราก็ไปหาของกันทีเนี้ยเราเราไปหาของกันทีเนี้ย
เธอของฉันจั่วไพ่
ทีเนี้ยทีเนี้ยเราหาของกันทำเหมือนเดิมแล้วพอตอนเข้าใช่ป่ะเดี๋ยวเฟรมสวด
สวัสดีครับ
เออทำไปเรื่อย
คุณอยากจะคุยเรื่องเอ่อคุณพอจะมีเวลาสักสองสามชั่วโมงต่อวันหน้าคอมป่ะครับ ผมอยากคุยกับคุณเรื่องการหารายได้เสริม
ๆได้ ได้เทม
<laughs> มันไม่มันไม่คุยด้วย <laughs> มันหันหน้านี่
ก็แย่แล้วเอาจริง
<laughs> เขาหันเข้ากำแพงใหญ่เลยอะ
เดี๋ยว เฮ้ยประคำหนึ่งเอาเอาแล้วว่ะ
ได้น้ำมนต์ว่ะ
โอเคน้ำมันสองน้ำมันสอง
อ่าน้ำมนต์ใช้อ่าเอาไปโยนเลยพี่
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ายังไม่พร้อม
ไม่
น้ำมันอยู่
ไม่พร้อม
ไม่ไม่
นี่น้ำมันอยู่นี่มาเอาที่เฟรมมาเอาที่เฟรม
น้ำมนต์น้ำมนต์เล่นคนเดียวพอแล้วพี่
โอเค
อย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้า
ใช่แล้วที่เหลือเล่นไม้อ่ะน่า
ค่อยค่อยค่อย
นินอย่าเพิ่งใช้นินอย่าเพิ่งใช้หมัดนะนินถือขู่ไว้เลยนะถ้าจะมาคำหนึ่งอ่ะเพราะว่าพี่จะได้สวด
จะดีกว่า ได้ได้พี่ไม่ผม
มีประคำหนึ่งข้างบนตรงเนี้ย
ผมก็จะเอาไม้พี่ตีอ่ะผมก็จะเก็บประคำไว้
ได้เข็มนะเข็มตรงนี้อันนึงเข็ม stack ครบแล้วนะ
มีเข็มตรงไอ้นี่นะ ห้องเยี่ยวอ่ะ
ตัวเองเอาไม้มาแล้วตัวเองเอา
เอ้ยไม่ใช่ฝั่งนู้นอ่ะ
ตัวเองเอาประคำไปเอาไม้มา
ไม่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 ยังไม่ใช้
โคตร น้ำมนต์เยอะแล้วนะข้างบนอ่ะ
งั้นขอ stack ก่อนขอ stack ก่อน
พร้อมแล้วบอกอ่ะ
เดี๋ยวเราสวดข้างล่างให้พี่เฟรมต้องขึ้นไป
มีไม้ stun แค่หนึ่งเองอะ
พี่พี่จะสวดพี่จะสวดข้างล่างเอสเอสต้องขึ้นไป
เอเดมาช่วยกันเลยเอมาช่วยกันเลย
เอฟเอฟเอสขึ้นไปขึ้นไป
ข้างบนไม่ต้องสวดแล้วข้างบนไม่ต้องสวดแล้ว
ขอ stack ขอ stack อันนี้ก่อน เก้าวิแปดเจ็ด พร้อมแล้วนะ
เอานะเข้าเลยเข้าเลย
ลดน้ำมนต์ลดน้ำมนต์มืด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 
เข้าเลยเข้าเลย
มืดอีกมืดอยู่
เอามืดเอามืดเอา
มืดมืดมืด
อันนี้บอดไม่ได้มืดอย่างเดียวบอด <laughs>
เฮ้ย
จัดไปสวยๆเรียบร้อยสบายรออีกรอบนึงรออีกรอบนึงข้างล่าง
สวยพอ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 
ได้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 
เอาพี่สวด
เขากลับกันแล้วเขากลับกันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 มันกลับมา
Five minutes later.
สวดเลยสวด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 ได้สวดสวดได้สวดบอดบอดบอด
ตัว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 
เอามืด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 
บอดบอดด้วยบอดด้วย
ยาวยาวเลยยาวเลยเฮ้ยปาไม่ถูกปาไม่ถูก พอพี่ไปออกก่อนพี่ออกก่อนพี่
ออกออกออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรียบร้อยนั่นแหละถ้าเขาเล็งเฟรมเฟรมจะขึ้นในนี่เว้ย
หมัดสามตรงนี้นะ หมัดสามนี่นะ
เฟรมจะขึ้นไอไอ
โอเค เฮ้ยพี่เฟรม
อ่า ฮะ
เสียแผลก็ได้นะพี่เพราะว่าเออมันเสียแผลไม่ได้เพราะพี่ทีรถ
ไม่ได้อย่าเลยอย่าเลย
เออ
เพราะเข็มมัน stack เต็มแล้วอะ
โอเคโอเค
อ่าอุ้ยข้างล่างแม่งมีแต่น้ำมนต์
น้ำมันเต็มเลยข้างล่างอ่ะเฟรมเปิดเปิดไว้
นี่มัน
อ๋อ โอ้ยถ้าถ้ามีตัวพี่แป้งนะมึงนะ
คือ ผีพายเขาทำ step ไอ้นี่เว้ยอ่าเคยดูไอ้นี่ไหมสามร้อยไหมที่ให้ข้าศึกโผล่มาด้านเดียวอะ
เออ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 
คือสุดท้ายแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็ตายอยู่ดี
โอบล้อม
สุด ท้ายก็ตายอยู่ดี
เปอร์เซียบุกแตกพ่าย
สุดท้ายก็ตายอยู่ดี
เนี่ยวิ่งหาของรวมๆให้อยู่เนี่ยอุ้ยเสียดายรอบนี้จะเล่นตัวพี่แป้งด้วยเลย
เอานะเอานะเอาแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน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 
นะแป๊บนึงแป๊บนึง รอรอกล้องอยู่รอกล้องอยู่แป๊บนึง
หาของอยู่แป๊บนึงกำลังขึ้น
แปดนาทีอ่ะ
โอ้โหใส่ผิด
ไหวไหวเอ้ยมีคนแตกว่ะ
ที่แตกว่ะ
ที่แตกทีหนึ่ง
โอเค
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่
อันนี้พร้อมรอเอสอยู่
โอเคโอเค
โอเค ไม่มีของอ่ะมีอะไรมั้ยมีหมัดมั้ยหมัดก็ได้มั้ย
เฮ้ยกด กดโลไปแล้วหลอดกดโลไปแล้ว
มันมาถอนสายสิญจน์
มามามา
เอานะเอานะเอานะ
เอาละ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอานะสวดแล้ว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 
เฮ้ยเอ้าล่วง
ไอ้ให้มีคนตกว่ะ บอส
ล้วน
บอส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 
บอสบอสบอส
สวดเลยใครลงมาข้างล่างเราก็สวดเลย
บอส
แป๊บนึงพี่ผมขึ้นไปฟาดอีกที
พอแล้วเขาออกกันแล้วเนี่ย
อ่าได้อยู่
แม่งเอ้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ย
ได้อยู่พี่เปรมเดี๋ยวรอผมเล่นพอผมนะพี่
มีคนหนีทับอ่ะ
เอาเข็มอยู่ไหนเข็มอยู่ไหนเข็มอยู่ไหน
เข็มอยู่ข้างบน
จะไม่นี่บนกลางบนกลางจะไปรอเซตสวดให้ข้างล่าง
โยนลงมาได้ป่ะโยนลงมาในรูเลยได้ป่ะ
ได้ดิ
เออโยนมา
แป๊บหนึ่งนะ
ได้ได้ได้
เฮ้ย รีบแล้วว่ะเจ็ดนาที
ไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสบายเออ
เฮ้ยสบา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 ย
มั่นใจว่าได้มั่นใจว่าได้เขาน่าจะแบบครึ่งนึงแล้วอะ
อ่าหมัดสองอ่ะ
พี่เปรมอ่ะรอรับพี่นี่โยน
โยนเลยโยนมาโยนมา
โยนโยนใส่หน้าเลย
สวย
เอาสวด ไม่สวดอ่ะพี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังยังปั๊มอยู่อย่าเพิ่งใจเย็นดิ
แล้วประคำเข้าไปก่อน
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้
เอาเลยเอาเลยสวดแล้ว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 
damage ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออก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 
เดี๋ยวแล้วทำไมไม่ให้ออกไม่สวดวะพี่ซีมันต้องเป็นผมเปล่าวะเดี๋ยวพี่ผมสวดเองชื่อเปล damage หนักอะ
เฟรมยังไม่ได้เจ็บอ่ะไม่หนักนะมันออกมาดิสสายสิญจน์แล้ว
เออ
เออผมลงมาแล้วผมลงมาแล้วผมก็ว่าอยู่มันแปลกๆว่ะ
ได้อยู่หกสิบเปอร์เซ็นต์
เขาเดินออกไปแล้วเขาเดินออกไปแล้ว เขาเดินออกไปนี่
โอเคเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขึ้นมาเองเดี๋ยวพี่ขึ้นมาเองเดี๋ยวพี่ขึ้นมาเอง
เขาเดินไปนู่นแล้วเขาเดินไปนู่นแล้วเขาไม่เฝ้าแล้วเขาไม่เฝ้าแล้ว
โอเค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 กำลังกำลังกำลังสวดกำลังสวด
เร็วไป
กูว่ามันใกล้ตายแล้ว เฟดเฟดเฟด สวดอยู่ระวังสวดอยู่ระวัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไอ้สวนเนี่ย
โอเคเลิศสักสักพักออกเกม
เสร็จแล้ว ออกดูทรงละ
เรียบร้อ
ดูทรงว่าออกแน่เลยวะ
ย โคตรเยอะแล้วด้วย
นั่นไง
นั่นไง
นี่ไงดูชื่อเด็
กูว่าแล้ว
โดนมีดปาขึ้นไปข้างบนตายเลย
อ้าว
เอาจริงเหรอ
อ้าว
เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยได้อ่านไปว่า
เออ
ใกล้ตาย
ขอหน่อยขอหน่อยไปปะ
ดักไว้
โอ้โห
คือแบบว่าเขาเปลี่ยนหน้าขึ้นไปข้างบนแล้วก็ปาโดนโดนโดนตรงอันนั้นแหละตายเลย
โดนมีด เราตายเลยอะนะ
อ๋อ
เออ
โอ้โห
ใช่
ว่าเขาใกล้ตายแล้วดินวดอ่ะ
ปาตรงช่องแคบพอดีเลยพี่ตายเลยอ่ะ
มันมันคือเหตุผลที่เขาเฟดหนีอะแล้วเขาไม่เฝ้าเลยเว้ยเพราะเขาจะตาย อะไรนะ headshot เออ headshot ว่ะ
มันถ้าพูดออกอากาศจะดูไม่ดี
กูว่า กูว่าปาจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนกูว่าไม่น่าจะโดนหัว
แต่คือบิ๊กดิสไนเปอร์
ไม่ปาครั้งแรกขึ้นไปข้างบนเว้ย
กูว่าน่าจะโดนอย่างอื่น ที่มันไม่ใช่หัวแต่มันหอหีบเหมือนกัน